Samsung Galaxy A สิบสอง สมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องใน rate ราคาต่ำกว่า ห้าพัน แต่ให้ทั้งแบตอึกจอใหญ่กล้องสี่เลนหน่วยความจำอู้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่จะมีอะไรบ้างครับ เรามาดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ Touchphone View จะขอนำเสนอสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กจาก Samsung ครับ เป็นรุ่นเล็กสุดคุ้มครับนี่ ราคาต่ำกว่า ห้าพัน มาพร้อมกล้อง สี่ ตัวแบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ แถมจอกว้างสุดๆ หกจุดห้า นิ้วครับ กับ Samsung A สิบสอง ครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดสเปคกัน เรามาดูรอบตัวเครื่องของ Samsung A สิบสอง กันครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากตรงนี้เลย หน้าจอ หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว พร้อมนี่ครับ ซูมขึ้นมา ตัวนี้คือกล้องหน้า กล้องหน้าสไตล์หยดน้ำครับ กล้องหน้าสไตล์หยดน้ำเนี่ย มาพร้อมความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ด้าน ด้านข้าง ด้านข้างมีอะไรบ้าง ด้านข้างมีนี่เลย ปุ่มเปิดปิดหน้าจอ นี่ปุ่มปรับระดับเสียง ปรับเพิ่มปรับลงได้ ตรงนี้เข็มจิ้มซิมพร้อมช่องใส่ซิมการ์ดครับ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูปึ้ง เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เป็นช่องใส่ซิมการ์ด สามารถใช้เข็มจิ้มซิมอย่างนี้ อ่า เราก็แค่ใช้เข็มจิ้มซิมจิ้มลงไป มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ครับ เป็นช่องใส่ซิมครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ซิมการ์ดได้สองซิม ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ เพิ่ม microSD card ได้ครับ ต่อมา มาดูด้านล่างกัน ด้านล่างตรงนี้ครับ ป้าง ดูเลย ด้านล่างตรงนี้ครับ ประกอบไปด้วยลำโพงเสียงครับ ช่องต่อหูฟังและถ่ายถ่ายข้อมูลครับ แบบ Type C ครับ ยู เอส บี Type C ไมโครโฟนครับ จุดเล็กๆตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ ช่องต่อหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีหูฟังก็เสียบตรงนี้ได้เลย ต่อมาครับ ด้านบน ตรงนี้เป็นนี่ดูตรงนี้เลย เป็นไมโครโฟน สนทนาสำหรับการตัดเสียงอีกตัวหนึ่งครับ มาถึงได้ด้านหลังครับ นี่ดู ด้านหลังตรงนี้ครับ เป็นกล้องสี่เลนครับ ความละเอียด สี่สิบแปด บวก ห้า ล้าน อัลตร้าไวด์ และ สอง ล้านที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ macro ครับ พร้อมไฟแฟลช แล้วก็ตัวเครื่องตรงนี้ครับ รุ่นที่เราได้มาวันนี้ครับ จะเป็นสีดำ แต่ว่าตัว Samsung A สิบสอง ครับ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำและสีน้ำเงินตามภาพนี้ครับ ปิ้ง สำหรับรายละเอียดของตัวเครื่องเรื่องสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ของ Samsung A12 ตัวนี้นะครับ นี่เลยดูปึ๊บ จะเห็นได้ว่า ถ้าสมมติว่าไม่เปิดอะไรเนี่ย standby ได้เป็นอาทิตย์แบบสบายๆเลยครับ การใช้การทำงานก็คือไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย สามารถปรับปรับแต่งสถานะการใช้แบตเตอรี่เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนาน และสามารถปรับพลังงานได้ว่าจะเป็นแบบการใช้พลังงานปานกลางการใช้พลังงานสูงสุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆ เช่นการใช้งานการเล่นเกมอะไรทำนองนี้ ทำให้แบบเล่นเกมได้อึดอะไรมากขึ้น อ่า เห็นไหม พอปรับเป็นแบบสูงสุดปุ๊บ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ของ Samsung A12 ตัวนี้นะครับ นี่เลย ดูปึ๊บ จะเห็นได้ว่า ถ้าสมมติว่าไม่เปิดอะไรเนี่ย standby ได้เป็นอาทิตย์แบบสบายๆเลยครับ การใช้การทำงานก็คือไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย สามารถปรับปรับแต่งสถานะการใช้แบตเตอรี่เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนาน และสามารถปรับพลังงานได้ว่าจะเป็นแบบการใช้พลังงานปานกลางการใช้พลังงานสูงสุดครับ ตัวเนี้ยสำหรับใครที่แบบไม่ใช้เครื่องเลย อยากจะปรับให้เครื่องใช้ได้นานก็กดตามนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับเห็นไหมมันปรับหน้าจอเป็นสีดำเพื่อเป็นการ save พลังงานต่างๆ ต่อมาครับใน part ของเกมครับ นี่เราลองกันเลยกับ Free Fire โอเค เสียงดังลดหน่อยหนึ่ง มาเลยมาใหม่ skill One Punch Man มาด้วยครับ ซึ่งพิเศษครับสำหรับใครที่ ซื้อ Samsung Galaxy A สิบสอง และ Galaxy A ศูนย์ สอง S ครับ ตอนนี้ครับถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้ครับ รับที่โค้ดส่วนลดเกมบน Free Fire มูลค่า สองร้อย บาทครับ เพียงเข้าใน Galaxy Store แล้วก็เติมได้เลยครับ สามารถไปดูในเว็บไซต์ของ Samsung เพื่อคลิกเพื่อรับโค้ดได้ส่วนจะเป็นเว็บอะไรเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ใน description ครับ เผื่อใครไปซื้อ A สิบสอง หรือ A สอง ศูนย์ จะไปรับโค้ด Free Fire ได้ ตัดกลับมาครับ นี่ที่เกมเราเราจะลองทดสอบให้ดูครับว่าการเล่น Free Fire ของเราอ่ะ ในตัว A สิบสอง ครับ ตัวนี้ rate ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่ำมา ห้าพัน ครับ เล่นลื่นไหลแค่ไหนเรามาลองดูกัน อ่าดูนะครับ การใช้งานการเล็งการยิง อ่า ก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลครับ กับมือถือ rate ระดับนี้แบบเล่น Free Fire แบบชิลๆเลยครับ บอกได้เลยครับสำหรับใครที่สำหรับหาเครื่องไว้ใช้งานสำรองสำรองหรือเล่น Free Fire เนี่ยก็บอกได้เลยไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ขอไปบู๊ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในโหมดอื่นๆต่อไป ต่อมาครับมาดูกันที่เรื่องกล้องครับ ตัว Samsung Galaxy A12 มีกล้องทั้งหมด สี่ เลนส์ก็คือกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultrawide ห้า ล้านพิกเซล กล้อง หน้าชัดหลังตื้นวัดความลึก สอง ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซลครับ โดยเราไปดูในโหมดกล้องกันดีกว่าครับ สำหรับโหมดกล้องครับ สามารถตั้งค่าได้หลายรูปแบบ สามารถถ่ายแบบวายได้ หรือแบบธรรมดา มีการตั้งความละเอียดอัตราส่วนได้ทั้งแบบเต็มหน้าจอ สามต่อสี่ สิบหกต่อเก้า เพื่อการถ่ายภาพที่หลากหลายครับ นี่ มาดูกันที่การตั้งค่า วิดีโอก็สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด Full HD ทั้งทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าครับ ถ่ายวิดีโอความละเอียด Full HD ได้ทั้งกล้องหลังทั้งกล้องหน้า สามารถเปิดลายน้ำของ Samsung ได้ เปิดลายน้ำ Samsung ก็คือจะเป็น จะให้เราใส่รายละเอียดของลายน้ำที่เราต้องการได้ ทันทีครับ อื่นๆไหนดูการโหมดสิสามารถถ่ายภาพ macro ได้ครับ อย่างที่เพราะว่าอย่างตัวนี้ก็มีเลนส์สำหรับการถ่ายรูป macro ได้โดยเฉพาะครับทำการถ่าย pro ก็ทำได้ การถ่ายโมสามารถปรับ ไอ เอส โอ ปรับ white balance และปรับ อี วี เพิ่มลดความสว่างของ เครื่องได้ และนี่นะครับก็คือรายละเอียดของ Samsung Galaxy A12 ครับ สมาร์ทโฟนราคาตัวประหยัดของ Samsung ครับ ที่ถ้าใครจะซื้อมาใช้งานชั่วคราวเป็นเครื่องสำรอง หรือจะใช้งานเครื่องหลัก ในกรณีที่ไม่เล่นเกมอะไรหรือเล่นเกมเบาๆครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ การรองรับการใช้งานต่างๆ ครบพวกเน็ตฟง Netflix อะไรพวกนี้ ถ้าคุณซื้อมาคุณดูได้ไม่มีปัญหาเกมก็เล่นแบบระดับฟรีฟง Free Fire อะไรเงี้ยก็ไม่มีติดขัดครับ โหลดองโหลดแอปอะไรก็ไม่มีปัญหาครับ หน่วยความจำก็แบบการใช้งานก็ครบๆครับ มี ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พร้อมเพิ่ม microSD ได้ เอาไปถ่ายรูปเก็บรูปอะไรก็จุใจ การใช้งานถ่ายรูปก็มี สี่ กล้องความละเอียดถึง สี่สิบแปด ล้าน สาม สามารถถ่ายรูปถ่ายได้แบบ ทั่วไปแบบไม่มีปัญหาอะไรครับ กับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือก สอง สีคือสีนี้กับสีน้ำเงิน ปิ้ง ถ้าใครสนใจครับ สามารถหาซื้อเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy A12 ได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้ทัชโฟนวิวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ